อ่ะทีนี้มาแลนี่พี่บอกเรียงตั้งใจฟังนะข้าวนี้ค่ะในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพเพศชายอ๋อนะคะ
อืม ครับ
โดยเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดค่ะเขาได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะถ่ายทอดแนวทางเวชปฏิบัติการฟื้นฟูสมรรถภาพเพศชายให้กับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะยกระดับการดูแลให้ได้มาตรฐานเดียวกันและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนค่ะ แต่ตะวันนี้ค่ะที่ห้องโกเมนโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดแนวทางเวชปฏิบัติการฟื้นฟูสมรรถภาพเพศชายด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดค่ะโดยมีนายแพทย์ธนิตเสริมแก้วสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดเป็นประธานพร้อมด้วยนายแพทย์อนุทองแดงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมไปถึงมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนและก็สหวิชาชีพจากหน่วยบริการสาธารณสุขทุกจังหวัดในเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดจำนวนสองร้อยคนเข้าร่วมค่ะ
อืม ครับเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดนะครับได้ตระหนักถึงความสำคัญนะครับของการดูแลวัยเจริญพันธุ์นะครับหน้าในเพศชายที่ภาวะย่นสมรรถภาพทางเพศนะครับในผู้ชายนั่นเองนะครับ ซึ่งถือเป็นปัญหานะครับที่ไม่ควรมองข้ามนะครับโดยทั่วโลกเนี่ยน้องยอก็พบว่าโอ้โหในปีที่แล้วนะสามร้อยยี่สิบสองล้านคนนะครับ
อืม
ประเทศไทยนี่ร้อยละสี่สิบถึงห้าสิบนะครับนี่สี่สิบปีขึ้นไปนะครับก็มีปัญหาคุณภาพชีวิตในครอบครัวนะครับสาเหตุของการ เสื่อมฐานภาพทางเพศเนี่ยมาจากไหนรู้ไหมสูบบุหรี่เนี่ยคนสูบบุหรี่เนี่ยจำไว้เลยนะครับ
อืมนี่นี่นี่ช่างเทคนิคเราพี่บอลฟังไว้เล
อ่าเนี่ย <laughs> อ่าคนสูบบุหรี่นะอ่าไม่ออกกำลังกายนะครับรวมไปถึงสภาพความเครียดในความเครียดความซึมเศร้าเนี่ย
ย เออ อืม
อันตรายนะครับนะกับเป็นการอบรมใต้ถอดความรู้ครับ อืม ฟังเสียงคุณหมอครับ
เราใช้ชีวิตที่สุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับอย่างเช่นโรคเบาหวานหรือว่าแม้กระทั่งโรคความดันโลหิตสูงที่มีผลต่อเรื่องของหลอดเลือดนะครับอันนี้ก็ส่งผลให้สมรรถภาพของเพศชายเนี่ยมีแนวโน้มที่จะหย่อนสมรรถภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับทั่วโลกมีถึงหลายล้านหลายล้านคนเลยนะที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับสำหรับในประเทศไทยโดยเฉพาะในกลุ่มเพศชายที่อายุเกินสี่สิบปีเนี่ยเราพบว่าจะมีปัญหาเรื่องของสมรรถภาพเนี่ยเกือบ สี่สิบถึงห้าสิบ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้การแพทย์แผนไทย หรือการแพทย์ทางเลือกอื่นเช่นการแพทย์แผนจีนนะครับมาร่วมด้วยเนี่ย พร้อมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะ จะทำให้การ ส่งเสริมหรือการแก้ไขปัญหาหย่อนสมรรถภาพเนี่ยได้ผลมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ส่งผลให้เกิด ความยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นการดูแลแบบองค์รวมนะครับ
นะครับนี่ถ้าได้รัฐบาลพีตีไม่มีปัญหาอะไรหรอกนี่ <laughs>